สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .5 โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองงายทุกๆคนค่ะ วันนี้มาเจอกันในหน่วยที่ 7 รูปสี่เหลี่ยม เรื่องสูตรของพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน และรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนได้นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้แล้วนักเรียนจะได้ทำใบงานนะคะ เรื่องสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม เนื้อหานะคะก็จะกล่าวถึงรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน รูปสี่เหลี่ยมคางหมู และรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว วันนี้เราจะเรียนรู้สูตรทั้งหมดก่อนโดยที่ยังไม่คำนวณนะคะ มาดูกัน สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสได้แก่ด้านคูณกับด้านคำว่าด้านก็คือ ด้านนี้และด้านนี้นั่นเองนะคะ สูตรสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ หาพื้นที่นะก็คือกว้างคูณยาวนะคะ กว้างด้านนี้นะ และตรงนี้เป็นยาว โอเคนะ สูตรสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เศษ1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุม เส้นทแยงมุมมีอยู่2เส้น มีเส้นไหนบ้างคะ ดูนะคะ ตรงนี้คือเส้นที่1และตรงนี้คือเส้นที่2ในโจทย์เขาจะกำหนดว่าเส้นแต่ละเส้นนั้นยาวกี่เซน นักเรียนก็นำผลคูณของเขามาคูณกัน เช่น เส้นนี้เป็น 8 เส้นนี้เป็น 6 ผลคูณของเขาก็จะเป็น 8 คูณกับ 6 แบบนี้ โอเคนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ลงลึกถึงการคำนวณนะคะ ด้านขนานนะคะ ด้านขนานเมื่อกี้นะคะ ฐานคูณสูง ฐานคือด้านไหนคะ ฐานคือด้านนี้ค่ะนักเรียน สูงก็คือการตั้งฉากเห็นไหมสูงคือการตั้งฉากเห็นไหมตรงนี้คือสูงนั่นเองนะคะ ส่วนตัวนี้คือฐานนะคะ เติมไป สีดำนี่นะ โอเคนะคะ ส่วนตัวนี้เขาคือสูงเห็นไหมเขาโยงเส้นไปให้แล้ว ต่อไปค่ะ สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู เศษ1ส่วน2คูณผลบวกของด้านคู่ขนานคูณสูง สูงคือด้านไหน สูงคือด้านนี้ค่ะ ที่มันตั้งฉากกันนี่แหละนะคะ เขาเรียกว่าสูงนะคะ ส่วนผลบวกของด้านคู่ขนานเห็นไหมคะ ด้านคู่ขนานคือด้านนี้กับด้านนี้เห็นไหมสมมติว่าด้านนี้ยาว6เซน ด้านนี้ยาว12เซน ผลบวกของด้านคู่ขนานก็จะกลายเป็น6คูณกับ12 สมมุติว่าสูงสัก8ละกันนะคะ ดังนั้นสูงตรงนี้ก็จะกลายเป็น8โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ สี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ เศษ1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุม เส้นทแยงมุมก็คือเส้นสีเขียวตรงนี้ที่เขาทำไว้ให้หนูๆดู ทั้งสองเส้นยาวเท่าไหร่ก็ให้นำมาคูณกันนั่นเองนะคะ วันนี้งานแสนจะง่ายเสียเหลือเกินนะคะ วันนี้เราจะทำสมุดเล่มเล็กวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ซึ่งคุณครูได้ให้สูตรไว้แล้ว ให้นักเรียนนำสูตรนะคะ มาเขียนลงไปในนี้ยกตัวอย่างเช่น สูตรสี่เหลี่ยม อะไรดีอะสี่เหลี่ยมจัตุรัส อ้าว กลับด้านนะ สมมุติว่ากลับด้านแล้วนะ น้องก็เขียนไปเท่ากับนะคะ เขียนแค่นี้พอครูนี่รู้เรื่องแล้ว ด้านคูณด้าน นักเรียนคะ นักเรียนอย่าเขียนกลับหัวแบบนี้นะ นักเรียนก็กลับเอกสารนะ ให้มันตรงกัน แต่ตรงนี้ครูกลับแบบฝึกของครูไม่ได้ นักเรียนยังไม่ต้องพับใดๆ เพียงแต่ระบายสีให้สวยงามเฉยๆนะคะ ส่วนรูปสี่เหลี่ยมใดๆ ตรงนี้นะคะ นักเรียนก็คือสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านั่นเอง แต่ละด้านนั้นมีความยาวไม่เท่ากันสักกระด้านหนึ่งนะคะ ก็เลยแบ่งครึ่งกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปแล้วนำมาบวกกัน คุณครูขอให้สูตรไว้ตรงนี้เลยนะคะ เศษ1ส่วน2คูณสูงคูณฐานนะคะบวกกับเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณฐานนักเรียนลอกไปเลยข้อนี้นะคะ โอเคนะคะ คุณครูได้อธิบายไว้แล้วนะคะ นักเรียนลอกข้อนี้ลงไปเลยนะคะนำสองรูปมาบวกกันก็จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า1รูปถูกไหมนะคะ รับทราบนะคะอ้าวสำหรับวันนี้คุณครูก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ